สวัสดีค่ะทุกคนสวสวัสดีสำหรับผู้ที่เรียนคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะคะ คอร์สสร้างเงินล้านจากตลาดทัวร์จีนนะคะพลอยบอกเลยว่าเงินล้านหาไม่ยากเลยนะคะ ถ้าคนที่สามารถเข้ามาสู่ตลาดทัวร์จีนได้นะคะ แล้วพลอยบอกเลยว่าเข้าตลาดนี้ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยเลยนะคะ แล้วก็หาหาเงินได้แบบง่ายๆ สบายๆนะคะ เพราะว่ามัน มีคนหลายๆคนนะคะ เยอะมากเลยผู้ประกอบการไทยที่อยากจะเข้ามาสู่ตลาดทัวร์จีนนะคะ คือ อ่าแต่ว่ายังไม่ทราบไม่รู้ว่าเทคนิคนั้นน่ะมันต้องเข้ายังไง มันเป็นมาเฟียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วมัน ต้องมีใต้โต๊ะไหม หลายคนสงสัยใช่ไหมคะ หรือว่าต้องมีเส้นสายหรือเปล่า มี connection ข้างในไหม ถึงจะเข้าตลาดเหล่านี้ได้ วันนี้คนที่เรียนคอร์สนี้ทั้งหมดนะคะ พลอยจะมาเผยทุกกลยุทธ์นะคะ บอกแบบหมดเปลือกนะคะ เพราะทั้งหมดทุกที่ที่เป็นตลาดทัวร์จีนนะคะพลอยลุยมาเองด้วยตัวเองนะคะ ลุยมาทุกทุกสนามแล้วนะคะ แล้วเอาทั้งหมดประสบการณ์ทั้งหมดนะคะ มาบอกพวกเราทุกคนนะคะ ให้เข้าอย่างฉลาดนะคะพลอยจะบอกเลยว่าทุกคนนะคะ หลายคนบอกว่าของฉันดี perfect มีคุณภาพนะคะ แต่ถ้าของของเราดีนะคะ แต่เรายังไม่สามารถที่จะทำตลาดให้มันเติบโตได้นะคะ ให้ลูกค้าพรั่งพรูเข้ามาหาสินค้าของเราได้นะคะ เราก็ยังไม่ถึงจุดหมายนะคะ เรายังไม่สามารถที่จะไป จุดที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ ฉะนั้นในวันนี้นะคะ คอร์สนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะ เรามาเรียนรู้เทคนิคทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะพลอยขอแนะนำตัวเองคร่าวๆก่อนนะคะ ชื่อพลอยนะคะ เป็นเจ้าของชื่อจริงชื่อพลอยไพลินศรีเฉลิมนะคะ เป็นเจ้าของอ่ากิจการแบรนด์ส สยามบานาน่าทุกคนรู้จักดีเนาะ ที่เป็นขนมในตำนานนะคะ เป็นขนมโตเกียวบานาน่าเมืองไทยนะคะ <coughs> แล้วก็ พลอยอยากจะเล่าว่าเริ่มต้นนะคะพลอยก็ไม่ได้ไม่ได้มีโรงงานเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าพลอยอยากที่จะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ เป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กๆ ที่เราอยากจะมี คือเรามีความเชื่อในหัว ว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจถึงจะเป็นคนรวยนะคะ เราเราเราเห็นมาตั้งแต่ตั้งแต่เราอายุน้อยๆ คือ ถ้าคนไหนมี ทำธุรกิจส่วนตัวมีกิจการอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคนนั้นคือคนรวย เราหมายความว่าอย่างนั้นเลยนะคะ ทีนี้เราก็พยายามมาตลอดเวลา พยายามเรียนรู้ พยายามศึกษา พยายามหาข้อมูล แล้วก็พยายามหาตัวเองว่าสิ่งไหนที่มันเหมาะกับตัวเรา อันไหนที่มันแมทกับเรามากที่สุด บางคนบอกว่าเราอ่ะ เป็นคนที่ดูดี อ่า บุคลิกดี แต่งตัวดี ทำไมไม่ทำเกี่ยวกับความสวยความงาม อันเนี้ย คือ อ่า เราก็ทดลองมาแล้วนะคะ พลอยก็เคยเปิดร้านที่ทำเสื้อผ้าในอดีตนะคะ ก็เคยเปิดร้านขายเสื้อผ้ามาแล้วนะคะ แล้วก็รองทงรองเท้าก็เคยขายมาแล้วเหมือนกันนะคะ ทำมาแล้วหลายอย่างนะคะ สุดท้ายมาจบที่ทำโรงงานผลิตขนมนะคะ ผลิตเบเกอรี่นะคะ อย่างที่หลายๆคนรู้จักแล้วในแบรนด์ของสยามบานาน่านะคะ ทีนี้ จากที่พลอยทำนะคะ ลูกค้าหลักของเราบอกเลยว่าเป็นลูกค้าคือเริ่ม เริ่มต้นเรามองว่าลูกค้าเราอ่ะคือเป็นลูกค้าในประเทศนะคะ ที่เป็น เป็นลูกค้าที่ท่องเที่ยวในประเทศ เราจะเป็นของฝากในประเทศก่อนนะคะ แต่พอเราเข้าไปอยู่ในห้างนะคะ เราไปวาง position ว่าเราเป็นของฝากจากประเทศไทย แล้วก็ต่างชาติซื้อกลับไปฝากที่บ้านของเขานะคะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นอีก อ่า เขาเรียกว่า มันเป็นอีก mindset หนึ่ง มันเป็นอีก อ่า step หนึ่งของ product ที่เราทำนะคะ คือ อ่า มันเป็น อีก channel หนึ่ง เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะคะ มันอีก channel หนึ่ง ที่ อ่า ปรับ step ของเราอะค่ะ อืม ปรับ ปรับ step ของ ของ อ่า ตอนแรกที่เราคิดว่าเราจะขายกับ อ่า ห้างหรือว่าร้านสะดวก ร้านสะดวกซื้อต่างๆที่ในประเทศใช่ไหมคะ แต่พอเราเอาเข้าจริงๆแล้วอะค่ะ ทั้งแพ็กเกจ ทั้ง product ทั้งวัตถุดิบของเราอะ มัน มันคือไป match กับลูกค้าต่างชาติด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีก channel หนึ่ง เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เราก็ไม่ อ่ะ เราก็ลองดูนะคะ ลองเข้าไป สู่ตำแหน่งนั้นดูนะคะ ทีนี้หลังจากที่พลอยทำมาแล้ว อ่า สองปีนะคะ เราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เราได้เป็นของฝากที่ติดหนึ่งในสิบตั้งแต่หกเดือนแรกที่เข้าไปในพารากอนนะคะ ในห้างนะคะ แล้วก็ติดของฝากหนึ่งในห้าที่บิ๊กซีราชดำรินะคะ อันนี้หลายๆคนก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งนะคะ ที่อยากจะเข้าสำหรับ อ่า ทั้งสองจุดนี้เนาะ โอเค แล้วก็ สิ่งต่างๆที่พลอยจะมาถ่ายทอดให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้นะคะ ในคอร์สนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่เราอ่ะมี อ่า mindset ที่ถูกต้องก่อนนะคะ คือหลายคนนะคะ เขาเรียกว่าทำธุรกิจเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ก็คือความเชื่อหรือว่า mindset ในหัวของเรานะคะ อันนั้นมันทำให้เราอ่ะไม่ไปถึงไหนนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเริ่มต้นเราต้องมาปรับ mindset ที่ถูกต้องซะก่อนนะคะ แล้วก็เรามาตั้งเป้าหมายกันนะคะ ตั้งเป้าหมายกันว่าเราจะไปในตลาดทัวร์จีนเนี่ย เราจะเริ่ม กันที่ตรงไหนยังไงเท่าไหร่นะคะ อยาก อยากจะให้ทุกคน มีเป้านะคะ เราจะไม่ทำอะไรไปวันๆนะคะ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเป้าหมายมันทำให้เราอ่ะพัฒนาตัวเองนะคะ มัน มันทำให้เราอ่ะกระตือรือร้น มันทำให้เราอยากที่จะไต่เต้าขึ้นไปนะคะ ทุกๆวันนะคะ มันอยากที่ให้เราได้มีการพัฒนาตัวเองนะคะ เรียนรู้กันไป มากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็เรามารู้ว่าเรามาเรียนรู้ถึงพฤติกรรมของลูกค้าชาวจีนนะคะ แล้วก็ เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างแบรนด์ให้ติด เราจะไม่ใช่ คนที่เข้าไปวูบวาบ คือเข้าไปแล้วออก อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะ มันไม่สามารถที่จะทำให้เราสักเซสได้นะคะ เราต้อง ทำให้แบรนด์ของเราติดอยู่ในตลาดนั้นให้ยาวนานนะคะ คืออยู่กัน ชั่วลูกชั่วหลานเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เรามาเรียนรู้ถึงการกลยุทธ์การโปรโมทสินค้า การทำการตลาดนะคะ ให้โดนใจนะคะ รวมถึงเทคนิคที่จะทำสินค้าให้โดนใจชาวจีนด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งประเด็นที่สำคัญนะคะ ก็คือ เราจะล้วงลึกการตัดสินใจนะคะ ปัจจัยที่ทำให้ลูกค้าชาวจีนเนี่ยตัดสินใจมีอะไรบ้างนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ วันนี้พลอยแจก list รายชื่อคู่ค้าทั้งหมดที่พลอยมีให้กับทุกคนนะคะ คู่ค้าทัวร์จีนทั้งหมดให้กับทุกคนนะคะ เพื่อแล้วก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้สำหรับทุกทุกคนที่อยู่ในคอร์สนี้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไป present เจ้านี้ค่ะ เราต้องเตรียมตัวยังไง ที่นี่ จี พี เท่าไหร่ เราต้องตั้งโครงสร้างราคาไว้ที่เท่าไหร่นะคะ เราจะเจาะลึกกันทีละเจ้าทีละเจ้า เลยนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้ถึง case study การทำตลาดของแบรนด์ใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่นของเถ้าแก่น้อยนะคะ ของมาร์คนาเรนะคะ แล้วก็เราเปรียบเทียบกันดูระหว่างแบรนด์ใหญ่กับแบรนด์เล็กหรือว่าแบรนด์ เอส เอ็ม อี เนี่ยค่ะ เขามีความแตกต่างกันยังไงในเรื่องของการทำการตลาดนะคะ แล้วก็ ทั้งหมดนี้นะคะ คุณจะได้ไปในคอร์สนี้นะคะ คือรับรองค่ะ ว่าถ้าคุณเรียนคอร์สนี้จบนะคะ แล้วก็เอาไปปฏิบัติทำตามที่พลอยบอกนะคะ ยังไงยังไงคุณก็สำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็อยู่อย่าง อยู่อย่างยั่งยืน อย่างยั่งยืนแน่นอนเลยค่ะ คอร์สนี้ผู้เรียนนะคะ เหมาะกับใครบ้างก็คือเขาจะเป็นเจ้าของแบรนด์ที่มีสินค้าเป็นแบรนด์ของตัวเองอยู่แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็อยากจะนำสินค้าตัวเองไปวางตามจุดทัวร์จีน แล้วก็อยากที่จะส่งออกไปประเทศจีนในอนาคต อันนี้ก็สามารถที่จะเรียนคอร์สนี้ได้นะคะ อันที่สองคือผู้ผลิตไทยที่ขายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเข้ามาใน channel นี้ได้นะคะ ก็สามารถที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็ อันที่สามคือเจ้าของหรือว่าคนที่อยากจะมีสินค้าเป็น เป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ แล้วก็อยากที่จะเรียนรู้ไลฟ์สไตล์สินค้าที่คนจีนชื่นชอบนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนรู้คอร์สนี้ แล้วก็เอาไปทำสินค้าเพื่อให้ match กับคนจีน แล้วก็เข้าสู่ตลาดทัวร์จีนได้เลยนะคะ อันนี้ง่ายเลยนะคะ ไม่ต้องไป คือการเริ่มต้นใหม่ทำใหม่เนี่ยมันง่ายกว่าที่จะมีอยู่แล้ว แล้วมันไม่ มัน มัน มันไม่ใช่นะคะ มันไม่โดนอย่างเงี้ย แล้วไปแก้ไข เริ่มต้นใหม่ก็ง่ายดีนะคะ ง่ายกว่านะคะ โอเค พร้อมที่จะเรียนรู้ไหมคะ พร้อมที่จะ ไปพร้อมๆกันหรือยังคะ พร้อมที่จะเติบโตแล้วใช่ไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ